สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับทุกคนผมจะพามาดูปลาแดง Super Red นะครับ ที่เป็น Butterfly Super Red นะครับ จะมีเหลืออยู่ทั้งหมด 9 ตัวนี้นะครับ โดยคอกนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมด17 ตัวนะครับ แล้วก็เหลืออยู่ 9 ตัวนะครับ 17 เหลือ 9 นะครับ ซึ่งปลาคอกนี้นะครับ เป็นปลาบ่อดำที่ผมขุนเอาไว้เลี้ยงเอาไว้นั่นเองนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าปลาทั้งหมดที่เหลืออยู่ 9 ตัวเนี่ยนะครับ รูปร่างหน้าตาสันฐานผิวเครื่องเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับ ปลาที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะณเวลานี้นะ <coughs> ทั้งหมดมี 9 ตัวนะครับ ไซส์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 8-9 นิ้วนะครับ บางตัวก็ 10 นิ้วนะครับ คือเป็นปลาไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มเลย แล้วก็ ครีบเครื่องเนี่ยใหญ่มาก body หนามากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอ้จับไม่ได้เลย แข็งแรงมาก น้ำเย็นด้วยนะครับทุกคน เอาเป็นว่าอัปเดตให้ประมาณนี้นะ ใครที่ชื่นชอบ สนใจตัวไหนก็ทักมาคุยกันได้ สอบถามพูดคุยได้นะครับ ใครชื่นชอบปลาแนวนี้นะครับ แดงๆเข้มๆนะครับ ใกล้ตรุษจีนแล้วนะ ก็ <coughs> เอาไปเลี้ยงในตู้ไปลงในบ่อได้เลยนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ ที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0834289159 หรือเบอร์ 0956496665 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ทางฟาร์มของผมยินดีบริการจัดส่งให้ทุกท่านถึงบ้านทั่วไทยครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ มันจะมีแดงๆเข้มๆอ่ะแค่ประมาณ6 ตัวนะครับ ส่วนอีก 3 ตัวน่ะ มันจะไม่ค่อยแบบออกแดงเท่าไหร่นะ อย่างไอตัวนี้เนี่ยจะออกส้มๆหน่อยทุกคนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันจะออกส้มๆเลยนะครับ แต่เนี่ยแดงจริงนะครับ เนี่ยแดงจริง แดงแบบแดงจริงๆนะครับ6 ตัวที่เหลือเนี่ยแดงมากนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ปลาตัวไหนก็สามารถเลือกได้นะครับ จะวิดีโอคอลมาดูปลาก็ได้นะครับ เอาที่ทุกท่านสะดวกนะครับ ผมยินดีบริการทุกรูปแบบนะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับปลาคราฟจักรพรรดิสีแดงนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนฟาร์มเล็กๆของผม แล้วก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ช่องของผมนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มาอัปเดตคร่าวๆนะครับ ในส่วนของปลาแดงให้รับชมเท่านี้นะครับ ส่วนปลาตัวอื่นนะครับ ก็ยังมีอยู่นะทุกคนเนี่ย ยังมีอยู่ เนี่ยพี่ๆน้องๆท่านใดที่ชื่นชอบตัวไหนก็ทักมาพูดคุยกันได้ นะครับผม โอเคนะครับสำหรับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เปิดรับชมนะครับ สวัสดีครับ